ตอนนี้เราเจอลูกสมิงแล้วนะครับพี่พี่ เหมือนมันนอนเจ็บตัวอยู่เลยอะพี่พี่ เหมือนจะมีเลือดตรงหน้าอกด้วยนะพี่ตั๊ก เจอไหมครับผม
เจ็บนะ
ต้องไปพร้อมกันพี่ตั๊ก เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้กลับเข้ามากับพี่ตั๊กนะครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับตักนะครับผม
ก็วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะพาพี่ๆนะไปตามล่าลูกสมิงกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในป่าไผ่แล้วนะ
ใช่
ผมเนี่ยจะมาตามล่าลูกสมิงนะ เพราะว่าผมเนี่ยได้เอาไม้นะแทงหัวใจมันไปเต็มๆเลยนะครับ มันน่าจะบาดเจ็บเลยนะ มันน่าจะหนีไปได้ไม่ไกลหรอกพี่ตั๊ก มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
อือฮึ
เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับหลุมศพยายปอบเลยนะครับผม ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปตามหากันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปตามหาลูกสมิงกันเลยดีกว่าครับผมไป ไปพี่ตั๊ก เดี๋ยวเราตามหากันเลยดีกว่า
ก็
มันน่าจะอยู่บริเวณแถวนี้แน่นอน
อืมผมว่า ผมว่าน่าจะเจอนะ ไม่ยากเกินไปผมคิดว่าเพราะน้องเบสน่าจะตีมันเจ็บหนักอยู่อะ
ใช่ เพราะว่า ใช่มันเจ็บตัวหนักเลยนะพี่ตั๊ก ได้ยินเสียงอะไรไหม มันมีเสียงพี่ตั๊ก เสียงจากข้างล่างวะ
คิดว่าเราน่าจะเข้าใกล้มัน
เดี๋ยวก็จะมาบอกลูก เดี๋ยวก็จะมาบอกลูกนะ
เราต้องแบบเออ เปิดนำ ไม่ถูกเลยนะผมว่า ไม่ใช่ร้านตรงไหน
ไม่รู้ว่าลูกสมิงเนี่ย ใช่ลูกสมิงจริงหรือเปล่านะครับพี่ๆครับ แต่ว่าผมยาวนะ แล้วก็ผอมแห้งมาก นะครับพี่พี เอฟ ซี พี่ตั๊กดูดีนะมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนนะ น่าจะไปไหนได้ไม่ไกลหรอก
ตัวนี้แพงถึงเยอะมากเลย
พี่ตั๊ก พลีเดี๋ยวอย่า
ดูนะ
ดูอย่า
ดูที่ดูดิ
ทุกคนครับตอนนี้ผมมาเจอกับเชือกอะไรไม่รู้นะนี่
เชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าคนมาแขวนคอหรือเปล่านะ มันมีเชือกห้อยอยู่นะพี่ๆไม่เอา
เอ้ยเราพอไปเพื่อนเลย ไม่แน่นะ เอ้าป่านี้
เฮ้ยในป่านี่ทุกคนครับน่ากลัวมากมีเชือกด้วย
อย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าใช่เชือกคนมาผูกคอตายหรือเปล่า ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะพี่ตั๊ก
เอาเรื่องเลย ไว้ก็
เดี๋ยวเรากลับไปดูฝั่งนู้น
คุยดูพาเห็น
ข้างบนนู้นเหรอขึ้นดูดิไป
มันไม่ขาดเยอะมาก
มันน่าจะ ไปไหนได้ไม่ไกลหรอกมันเจ็บมันร้องมันร้องลั่นป่าเลยพี่ตั๊กที่ผมเอาไม้แทงอ่ะ อืม ขึ้นมา ตรงนี้คือไฟป่าเนี่ย เผาไหม้หมดเลยนะครับพี่พี่ อันนี้ดูลูกมะกอกเนี่ยเต็มไปหมดเลย
บอกเริ่มไหม้หมดแล้ว
ตอนนี้ลูก ลูกมะกอกก็ขายได้นะ มาพี่ตั๊ก
ร้อนมาก ฝรั่งเรามากลางคืนแล้วเนี่ย
ใช่อากาศมันร้อนนะทุกคน ป่าไผ่ทั้งนั้น พี่ตั๊ก ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ได้ยินไหม ผมได้ยินเสียงเหมือนคนแบบ ไอเลยอะ เบาๆ
น่าจะเข้าใกล้มาแล้วนะ
เราต้องดูข้างบนข้างล่างด้วยนะบางทีมันอาจจะอยู่บนต้นไม้ก็ได้ ก็ต้องดูไว้ก่อนนะครับพี่ๆ ตัก
อะไร
ผมเจออะไรไม่รู้
เจออะไร
ผมเจอใครนอนก็ไม่รู้นะตอนนี้ ตอนนี้เราเจอลูกสมิงแล้วนะครับพี่ๆใช่ตรงนี้เลย
ไอตัวนี้
เหมือนมันนอนเจ็บตัวอยู่เลยอะพี่ๆ เหมือนจะมีเลือดตรงหน้าอกด้วยนะพี่ตั๊ก
ถ้ามันเยอะน่าเจ็บตัวผมว่าเบ็ดที่เบ็ดไปตีมันน่าจะได้รับ
เจอไหมครับผม
เจ็บนะ
หาไม้ดิ เอาไม้ไล่ตีเลยไหม ให้มันออกไปจากที่นี่
ใช่ตอนนี้มันอยู่ไม่ไกลจาก หลุมศพยายเท่าไหร่
หลุมศพยายนะอยู่ ข้างหน้าโน้นนะทุกคนแต่ว่าเราอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ระวังนะพี่ตั๊ก เอาไงดีอะพี่ตั๊ก เราจะเข้าไปเลยไหม
ตอนนี้มันยังไม่รู้ตัวถึงว่าเข้าไปตีเลยนะ
เอาไง วิ่งเข้าไปพร้อมกันเลยปะ
เอาเลย ดูจะวิ่งไปพร้อมกันเลย
ต้องไปพร้อมกันพี่ตั๊ก แบบเข้าไปตะลุมบอลเลย
ตีให้ไม่ให้ตั้งตัวนะ
อืม งั้นนะเมื่อวิวานะเพนะ
แม่
เฮ้ยเฮ้ย พี่ตั๊ก อ๋อ
โอ้ย ไปเลย ตามไปตามไปตามไป
แล้วมันไปนู่นแล้ว โอ้โหไปหนึ่งทุกคน กล้องผมตก ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้พี่ตั๊กตีโดนป่ะผมตีไม้หักเลยอะ
ไหนวะ
ไปไหนแล้วพี่พี่
เมื่อกี้มันร้องใหญ่เลยว่ะ เมื่อกี้มันร้องดังมากนะตอนเราตีมันอะ
พี่พี่ตั๊กตีโดนไหมผมตีโดนเต็มๆ
เต็ม
เราต้องไล่ไหมนะไม่งั้นเนี่ยมันกลับไปขุดศพยายปอบแน่นอน หายไปไหนแล้วพี่ตั๊ก เมื่อกี้มันจะกัดแขนผมแล้วผมบีบคอมันทัน ไหนไหนพี่ตั๊ก ทุกคนได้ยินเสียงมันคำรามไหม หาหินไล่โยนเลยดีกว่า เข้ามาได้จริงก็เข้ามา ทุกคนคือแบบ เสียงคำรามมันน่ากลัวมากเลยพี่ตั๊ก
ระวังระวัง แป๊บเดียว มันขู่เรา
มึงขู่มึงขู่กูเหรอ คอมอนดิคอมอน มา ทุกคนเจอไหม เดินแบบมิสเตอร์เกิดอะ
เดินเดิน
ออกไป
ไปวะพี่
มันไม่ไปใช่ไหมหนูคุยที่ผ่าแน่
น่ากลัวเลยเสียง
ไปพี่ตั๊ก
น่ากลัวเลย
ต้องจับให้ได้
จับไม่ต้องไล่มันออกไว้
เออ ถ้าเราจับไม่ได้เราต้องไล่ให้มันออกไปจากที่นี่ ไปไหนแล้วพี่ตั๊ก มึงอยู่ไหนวะ ไปไหนพี่ตั๊ก พี่ตั๊กอ้อมไปฝั่งนู้น เจอป่ะ เมื่อกี้มันยืนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
อยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวหัว
อยู่นี่ปะ
เมื่อกี้มือผมจะโยนโดนหัวมันแล้วนะพี่ตั๊ก
เสียงโคตรน่ากลัวเลยเว้ย
เออ ในจริงก็ออกมา
ขึ้นเข่าเลยวะเว้ย
เดี๋ยว ตักไป แต่ว่ามันน่าจะไม่เข้าไปที่ อ่า ศพยายปอบแล้วแหละเพราะว่าเราก็ได้นำใส่สินไปละ เมื่อเช้าเนี่ย
คำรามนี่เสียงคำราม
ได้ยินเสียงเมื่อกี้ได้ยินป่ะแล้ว พี่ตักได้ยินอะไรเหม็นๆไม่รู้อะ ได้ยินป่ะ
เฮ้ยมันคำรามเหมือนกันนะ ได้ยินปะ
นะทุกคนร้านป่าเลยอะ
เสียงจากบนเขาเลย
นะ
มูนนี่น่ะไม่ได้ยินเลย
ถ้าอยู่ข้างบนนู่นน่ะเราไม่ต้องไปตามดีกว่าพี่ตั๊กแล้วตอนนี้ผมได้กลิ่นเหม็นเหม็น เหม็นมาก
ใช่ไหม ผมไม่รู้ในกล้องยินเหมือนเสียงคำรามดังมากนะ
ตีโดนเต็มๆเมื่อกี้ บอกได้เลย มันคำรามโคตรน่ากลัว พี่วีได้ยินไหม ไอตอนที่มันอยู่บนหินแล้วมันมองหน้าเราแล้วก็มันคำรามนะพี่ตั๊กเนาะ
น่ากลัวจัด
น่ากลัวจัดเลยอ่ะ มันน่าจะมา ขุดศพยายปอบให้พ่อมันหรือเปล่า
เอาไว้ต่อเนี่ย ตอนนี้เราไล่ทุกคนตอนนี้เหมือนเราไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าเราคิดว่า ตอนนี้เหมือนเราไล่มันไปได้นะ ไล่มันเหมือนมันจะวิ่งขึ้นเขาแล้วนะ
ใช่ เอ้ยแต่ว่าเราเรามาเนี่ยก็ไกลเลยอะพี่ตั๊ก ค่อนข้างที่จะไกลเลยอะ พอหลุมหลุมศพยายปอบเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะพี่พี่
เราทางเลยนะ
อืม นะแขนผม เล็บมัน หน่อยหนึ่ง
โอ้โหทุกคนดูแดงเลยนะ
หนังฉีกเลยนะครับทุกคนโดนเล็บมันนะครับ เล็บยาวมากเลยเมื่อกี้ เอาไงดีพี่ตั๊ก ไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วนะ
ผมว่าเราถอยไปดีกว่า
เดี๋ยวเราจะลองนั่งดูนะ
ว่า
ว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่า
เราต้องลงไปที่บ้านเอ่อที่ศพยายไหม หรือว่าดักมันตรงนี้แหละ
โอ้ ดักตรงนี้เลยพี่ตั๊ก
คือดักเราเนี้ยเพราะเพราะว่าผมว่าเส้นทางเนี้ยเป็นเส้นทางที่จะไปหลุมศพยายนะ
ใช่
เพราะถ้ามันจะถ้าถ้า
พอหลุมศพใหญ่นะอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะพี่ๆนะเพราะเราขึ้นมาเนี่ยประมาณครึ่งครึ่งลูกของเขานะครับพี่
ใช่พี่ถ้า ถ้ามันจะไปหายายทางที่ใกล้สุดคือทางนี้นะ
ๆใช่
ก็เดี๋ยวเราจะ
แล้วไอ้ที่แรกที่เราเจอมันนอนแบบนอนเจ็บตัวเลยนะพี่ตั๊ก
อ่ะ แต่มันน่าจะเจ็บจากที่รอบที่แล้วที่มึงไปตีมันนะ
น่าจะใช่นะ
ก็เดี๋ยวผมจะ
มันไม่มันไม่ตอบโต้เราเลยพี่ตั๊กปกติเนี่ยมันจะตอบโต้เรานะ
โอ้แต่เมื่อกี้มันก็ตอบโต้อยู่เสียงคำรามมันน่ากลัวจัดเลยอะ ยังไม่ไปนะเดี๋ยวเราดักมันตรงนี้สักพักดีกว่าผมว่าเพราะว่าเผื่อมันลงมาเองนะแต่เมื่อกี้ฟังจากเสียงนะมันขึ้นไปบนเขาอะนะแต่ก็
ใช่ครับผม ร้านป่าแล้วมันตะโกนเมื่อกี้
ใช่ แต่ก็ยังมีโอกาสที่มันเนี่ยจะลงมาหาศพยายนะ
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะมานั่งอ่าซุ่มตรงนี้แหละตรงเพิงหินเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้มันมิดชิดดีนะถ้าลงมามันน่าจะไม่เห็นตัวเราหรอก
อืมเพราะว่ามันมีหินบังเราด้วยไง
ใช่ครับผม
เมื่อกี้โอ้โหพี่ตั๊กผมเอาหินโยนนี้ผมสะใจมาก ถ้าเราเจอแบบนี้เราต้องไล่นะครับพี่พี่ ไม่ได้แหละ ถ้าเราเจอแบบนี้เราต้องไล่นะไม่งั้นเนี่ยอันตราย ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมแล้วก็พี่ตั๊กขอ นั่งดูกันก่อนนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือผมเจอมันมาเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆดูนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปเลยดีกว่านะครับเพราะว่า มือถือผมเนี่ยร้อนมาก
ร้อนมากครับผมอยากไป
อากาศมันร้อนจนเหงื่อเราเนี่ยแตกท่วมตัวเลยนะครับพี่ๆ ก็โอเคก็ผมขอปิดคลิปนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม
ครับผม
เจอไม่เจอเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะพี่ๆนะ บางทีมันอาจจะวิ่งขึ้นเขาไปแล้วก็ได้ นะครับผม โอเคครับทุกคน